สวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กันกับ Subaru Outback นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาร่วมกิจกรรมเดินทางจากกรุงเทพนะครับมาถึงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับเราเดินทางมากับ Subaru XV นะครับแล้วก็ Subaru Outback นะครับรุ่นใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่นานมานี้นะครับโดย 2 รุ่นนี้นะครับมีเทคโนโลยี ที่ทาง Subaru เน้นและเป็นไฮไลท์ของค่ายนะครับก็คือ EyeSight นะครับโดยรุ่น XV นะครับจะเป็นรุ่นเวอร์ชัน3นะครับส่วน Outback จะเป็นรุ่นเวอร์ชัน4นะครับ เรียกว่าความสามารถของเขานะครับทำงานจากกล้องที่กระจกหน้านะครับ2ตัวนะครับประมวลผลต่างๆนานานะครับให้เรา ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมครับว่าเขาจะมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับสำหรับ Outback คันนี้นะครับ ครับสำหรับเจ้า Subaru Outback นะครับก็ รูปโฉมของเขานะครับก็จะเป็นรถสไตล์ที่เรียกว่า crossover นะครับคล้ายๆกับรถอเนกประสงค์นะครับไม่สูงมากนะครับเรียกว่าการก้าวขึ้นลงตัวรถเนี่ยถือว่ากำลังดีนะครับ สูงกว่ารถยนต์นิดหน่อยนะครับที่พิเศษของค่ายนี้ก็คือรถ ทุกรุ่นของเขานะครับจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับซึ่งเป็นระบบที่เรียกว่า ให้ประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับการขับขี่ โดยเฉพาะในช่วงทางโค้งนะครับทางลื่นไถลหรือทางลาดชันรวมถึงฝนตกนะครับที่สำคัญนะครับเมื่อเจออุปสรรคเรียกว่าโคลนเลนเลือดต่างๆนานาเนี่ย เขาก็สามารถผ่านพ้นไปได้ ง่ายดายกว่ารถทั่วๆไปนะครับที่ไม่มีระบบขับเคลื่อน4ล้อแบบนี้นะครับ นี่ครับคือระบบขับเคลื่อน เอกลักษณ์ของเจ้าซูบารุนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับนอกจากเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ โดยอีกจุดเด่นของเครื่องยนต์ของ Subaru นะครับก็คือเป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับที่เป็นแบบนอนยันนะครับทำให้รถตัวรถมีศูนย์ถ่วงที่ต่ำนะครับทำให้สมรรถนะการขับขี่นั้นมีการเกาะถนนและการขับขี่ที่ดีมากกว่าปกตินะครับ ครับและสำหรับ Subaru Outback นะครับก็จะมีระบบ Subaru EyeSight นะครับตัวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ค่อนข้างทันสมัยล่าสุดของเขานะครับ การทำงานของระบบ EyeSight ของ Subaru นะครับก็จะพึ่งพากล้องคู่หน้านะครับบนกระจกนะครับที่มี2ตัวนะครับ ที่จะทำงานแล้วก็ส่งประมวลผลต่างๆส่งไปยังระบบนะครับ สำหรับภายในของเจ้า Subaru Outback นะครับก็อย่างที่เห็นครับจะค่อนข้างหรูหรานะครับ การตกแต่งภายในเป็นด้วยหนังโทนสีน้ำตาลนะครับตัดกับสีเทาๆนะครับ ตัวหนังนะครับ ก็ค่อนข้างนิ่มนั่งสบายนะครับนั่งสบายนั่งขับมาระยะทางจากกรุงเทพถึงเมืองกาญเนี่ย เรียกว่า ไม่ค่อยมีความเมื่อยล้าเลยนะครับ พวงมาลัยนะครับก็จะมีมัลติฟังก์ชันนะครับให้ใช้งานทั้งสองข้างเลยนะครับ ตอนเรามาเนี่ยเราใช้ตัวนี้นะครับพึ่งพา Adaptive Cruise Control ของเขานะครับซึ่งเรียกว่าทำงานตั้งแต่0ถึง200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรียกว่ารถจอดก็จอดด้วยนะครับเมื่อรถเคลื่อนตัวนะครับถ้ารถจอดไม่เกิน2วินาทีนะครับเขาก็จะเคลื่อนตัวตามเลยนะครับหรือถ้าเราหยุดนานนะครับเขาก็จะมีเรียกว่าฟังก์ชัน ขึ้นมาแทนหน้าจอนี้นะครับเตือนเราว่ารถเคลื่อนตัวแล้วนะครับเราก็สามารถกดปุ่มนี้นะครับเพื่อรีซูมหรือกดคันเร่งนะครับเพื่อให้ตัวรถตามคันหน้าออกไปได้นะครับ หน้าปัดก็จะยังมีความคลาสสิกอยู่นะครับเป็นมาตรวัด2วงนะครับมิเตอร์ ความเร็วข้างหนึ่งนะครับเป็นวัดรอบแล้วก็มีการโชว์การทำงานของฟังก์ชันต่างๆขึ้นมานะครับ ผมว่าจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ตรงนี้ครับจอกลางนะครับที่จะมีความทันสมัยมากเป็นกึ่ง หน้าจอใหญ่แนวตั้งคล้ายๆ iPad เลยนะครับ นะใช่ไหมครับเป็นการสัมผัสนะครับดูอุปกรณ์ต่างๆในตัวรถนะครับ ฟังก์ชันการทำงานต่างๆนะครับ มีให้ดูเยอะเลยนะครับก็สามารถใช้งานกันได้นะครับตั้งค่าต่างๆระบบต่างๆนะครับการแสดงผลต่างๆเสียงนำทางนะฮะสามารถเลือกได้รถยนต์นะครับการปิดเปิดระบบ ต่างๆของตัวรถนะครับอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับสามารถเปิดปิดระบบการทำงานได้นะครับ การสั่งงานของระบบปรับอากาศก็จะอยู่บริเวณแถวล่างนี้นะครับ เป็นปุ่มสัมผัสเกือบหมดเลยนะครับ แล้วก็คันเกียร์ตรงนี้นะครับก็จะมีความหรูหราตามสไตล์ของ Subaru เขานะครับมีแป้นเขาเรียกว่าตัวเบรกพร้อมเบรกโฮอยู่ตรงนี้เลยนะครับปุ่ม อุปกรณ์ชาร์จต่างๆก็สามารถมีช่องชาร์จมาให้หลากหลายก็เลือกใช้งานตามสะดวกนะครับ นี่นะครับคือกล้อง2ตัวที่เราบอกว่าทำงานกับระบบ EyeSight ของเขานะครับเรียกว่าเท่าที่เราใช้งานมาถือว่าทำงานได้ น่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับ ครับอย่างที่ทราบกันครับด้วยความที่ Outback เป็นรุ่นใหญ่รุ่นหนึ่งนะครับของ Subaru นะครับ ห้องโดยสารด้านหลังจึงเป็นจุดเด่นของเขานะครับที่มีความกว้างขวางนะครับนั่งสบายนะครับ มีช่องแอร์หลังปุ่ม จุดชาร์จต่างๆมีมาให้นะครับที่วางแก้วที่วาง พนัก วางแขนนะครับถือว่า เดินทางไม่ผิดหวังครับตรงนี้นะครับ มากันที่ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับ ก็ถือเป็นความโดดเด่นของเจ้า Subaru Outback นะครับ ก็จะเห็นถึงความกว้างขวางของด้านหลังนะครับนี่ครับมือเอื้อมเข้าไปเนี่ย สุดมือเลยนะครับสุดมือเลยนะครับเรียกว่ากว้างใช้ได้เลยนะครับ ครับและเจ้า Outback ก็มีอุปกรณ์มาให้ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นยางอะไหล่นะครับอุปกรณ์การใช้งานในการเปลี่ยนเครื่องมือเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เรียกว่าสำหรับคนที่สบายใจกับการเปลี่ยนยางอะไหล่ก็สบายใจไปนะครับ ที่ด้านหลังนี้นะครับก็จะมีตัวซับวูเฟอร์นะครับซึ่งเครื่องเสียงของเจ้า Subaru นะครับจะเป็นของ Harman Kardon นะครับซึ่งถือว่าเป็นเครื่องเสียงที่มีคุณภาพนะครับ ครับและที่ห้องสัมภาระด้านหลังนะครับก็จะมี ตัว ก้านโยกนะครับที่สามารถ พับเบาะนะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถพับทั้งสองข้างเลยครับ สะดวกสบายนะครับแล้วเราเอานี้ออกนะครับเราสามารถเก็บสัมภาระได้ยาวไปถึงข้างหน้า เรียกว่า ใช้งานได้สบายๆเลยครับสำหรับรถ สไตล์นี้ มาดูกันที่ขุมพลังของเจ้า Outback ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินบ็อกเซอร์ 4 สูบนะครับ 2.5 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 188 แรงม้านะครับกับแรงบิด 245 นิวตันเมตรที่ 3,400 ถึง 4,600 รอบนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัตินะครับที่เรียกว่าทำงานได้อย่างราบรื่นประมาณหนึ่งเลยนะครับกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของ Subaru นะครับ ครับสำหรับความรู้สึกในช่วงที่เราได้ทดลองขับเจ้า Subaru Outback นะครับจากการเดินทางมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่กาญจนบุรีนะครับ ก็ต้องบอกแบบนี้นะครับว่า Outback นะครับเป็นรถที่ขับขี่ได้สบายนะครับโดยตำแหน่งผู้ขับขี่เนี่ยเบาะค่อนข้างนุ่มนะครับกระชับดีนะครับตัวเบาะเนี่ยใหญ่นั่งสบายเลยนะครับด้านพวงมาลัยก็มีการควบคุมที่เรียกว่าแม่นยำนะครับรวมถึงพละกำลังจากเครื่องยนต์บ็อกเซอร์นะครับ ที่ให้พละกำลังมาใช้งานแบบเรียกว่าเพียงพอนะครับอาจจะไม่ได้เร็วปู๊ดปาร์ตนะครับแต่ไปได้แน่นอนครับขอให้เราค่อยๆไล่ความเร็วขึ้นไปนะครับรวมถึงในช่วงที่เราต้องขับขี่ในทางคดโค้งนะครับหรือขึ้นเขาลงเขานะครับเรียกว่า พวงมาลัยให้การควบคุมที่มั่นใจแม่นยำเลยนะครับ และแน่นอนครับจากระบบช่วงล่างขับเคลื่อนแบบ4ล้อนะครับของ Subaru นะครับทำให้เราขับเคลื่อนไปในเส้นทางที่ไม่ใช่เส้นทางปกติได้อย่างสบายๆเลย อย่างเช่นในช่วงที่เราขับขี่ทางไกลๆตรงๆนะครับเราได้ลองใช้ระบบ Cruise Control ดูนะครับ Adaptive Cruise Control นะครับโดยจะเห็นได้เลยนะครับว่าระบบทำงานนะครับจะทำด้วยความนุ่มนวลนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเร่งตามคันหน้าหรือตอนช่วงที่ต้องเบรกนะครับตามคันหน้า ครับและอีกไฮไลท์ฟังก์ชันหนึ่งนะครับก็คือ EyeSight นะครับซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน 4.0 นะครับที่จะมีการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มขึ้นมาถึง 5 ฟังก์ชันนะครับเรียกว่าก็สามารถให้ความสุขสบายและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเจ้า Outback คันนี้สำหรับในด้านอัตราความสิ้นเปลืองนะครับเท่าที่เราขับมานะครับนั่งกันมา 3 คนนะครับแล้วก็พร้อมสัมภาระนะครับ การใช้ความเร็วนะครับก็เร็วบ้างช้าบ้างนะครับมีเร่งแซงบ้างนะครับตัวเลขก็จะอยู่ป้วนเปี้ยนประมาณ 10 บวกลบนะครับซึ่งถ้าดูจากตัวเลขแล้วนะครับก็ถือว่าไม่ประหยัดครับสำหรับหลายๆคนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าคันนี้เป็นรถขนาดใหญ่นะครับแล้วขับเคลื่อน4ล้อตลอดเวลานะครับถ้าเราใช้งานในเส้นทางลื่นหรือฝนตกนะครับ หรือเส้นทางโค้งนะครับจะรู้เลยนะครับว่า จะยอมรับกับอัตราความสิ้นเปลืองตัวนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าจะรู้สึกได้เลยว่าขับขี่ได้มั่นคงปลอดภัยกว่ารถปกติทั่วไปเอาเป็นว่านะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับรถยนต์ซูบารุนะครับที่มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับที่ได้ทดลองขับนะครับจะทราบเลยนะครับว่ามีความแตกต่างจากรถยนต์ทั่วไปอย่างมากนะครับก็สามารถไปทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูบารุทั่วประเทศนะครับ ครับและสุดท้ายนี้ขอฝากช่อง YouTube Channel ของ AutoThailand นะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามข้อมูลของเรานะครับเราจะนำการรีวิวรถใหม่ข้อมูลรถใหม่นะครับมานำเสนอนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ